ครับ ก็ขอสวัสดีเอฟซีคอหวยทุกๆ ท่านเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เอาหวยดับพิเศษมาเนาะครับเนาะ แล้วก็เพิ่มให้สองตัวเด่นนำพร้อมเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ครบสูตรเด้อครับ นี่ครับ ตัวดับเด้อครับเด้อ นี่ก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ สูตรเป็นแค่คำนวณเท่านั้นครับ ผมก็บ่ได้การันตีว่ามันสิมาตามเป้าเนาะครับเนาะ เอามาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ บ่ได้งมงายในจุดนี้เนาะครับเนาะ สำหรับผู้มักเล่นนะครับ อันนี้ดับ 10 เด้อครับ นี่มี 3 3 นี่ ถ้าเป็นสองตัวจั่งซี้นี่ อาจจะอันเป็นคือดับสนิทนะครับ นี่ เพราะว่ามันอันนี้สูตรหนึ่ง อันนี้สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเป็น 10 นี่ สูตรเดียวเด้อครับเด้อ มันสิได้ 10 นะ มันก็เอาทั้ง 0 ทั้ง 1 นะครับ มารวมกัน นี่ครับ นี่ดับแม่นเบิดเลยครับ อันนี้มันเหลือเด้อครับเด้อ นี่ครับ 0 1 4 6 9 อันนี้หลัก 10 นะ นี่หลักหน่วยนะครับ เหลือ 2 3 5 6 นะครับ นี่ก็รวมกันได้แล้วนะครับ อันนี้สำหรับล่างนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ จับมาแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ จับในทั้งเบิดนี่เนาะ อันนี้คือผมรวบรวมหลายๆ สูตรเนาะครับเนาะ เอาหลายๆ สูตรมารวมกัน ตัวนี้เป็นตัวเด่นเนาะครับ สำหรับหลัก 10 เนาะครับเนาะ แต่ตัวล่างนี่ก็ นี่ครับ นี่ครับ มันก็นี่มาตัวนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้มันสิมีสูตรหนึ่งที่ผมลงไปก่อนนะ ก็ดับ 3 เนาะครับเนาะ มันมาชนเด่นนะครับ ผมก็เลยเอามาที่ผมมักที่สุดคือเด่น 4 3 นะครับ นอกนี้มากับตัวนี้ก็ นี่ครับ รวมกันในวงกบนี่คือเป็นตัวเด่นนะครับ แต่ตัวนี้เด่นหลายที่ผมมักเนาะ แต่ว่ามันดับ ผมเคยลงสูตรเนาะนะครับ ท่านใดที่เข้าไปเบิ่งคลิปผมก็สิเห็นเนาะครับเนาะ ครับ ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน พอมีคลิปใหม่ก็สิได้มาลงให้ท่านเบิ่งเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับเด้อ สวัสดีครับ